เปิดเฟืองมาคุ้นๆ อยู่นี่ ว่ามันปลาเลยพี่น้อง อู้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หยุด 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 ปลาเข็ง ปลาเข็งแม่ใหญ่ เฮ้ย ปลาค่อพี่น้อง ได้บ่ได้ ได้ครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ ตัวใหญ่อยู่ดิ ได้บ่น้อย อุ้ย ตัวใหญ่ อี เอ้ย ได้ครับ ได้ อู้ย พี่น้อง อุ้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อี อยู่บ่เนาะพี่น้อง อยู่ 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 อันละไล่อยู่นะพุ่น มันขึ้นทางพี้พี่น้อง จ้า ลงน้ำเลิกด้วยวะเนี่ย ถืกแล้วพี่น้อง ไปใส่บ่หัว หัวอยู่พี้ มันถืกแล้ว หัวอยู่พี้ นี่ เอ้ย ไล่อยู่พุ่น มันขึ้นพี้ หยุด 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 นี่ นี่ หัว หยุด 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 สิลงน้ำเลิก นี่ สิลงน้ำเลิกบ่ได้เด้อ ได้บ่ได้พี่น้อง งุ่มซ่าๆ มาได้นี่ ถืกหัวแล้ว พออยู่แล้ว นี่ นี่ สาวมา สาวมาโดนปั๊บ ทำถืกหัวทีดี พอดี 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 หยุด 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 ได้ไหม ได้บ่วะนี่ พี่ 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 กำได้แล้ว <laughs> เกือบบ่ได้ อ้าว พี่น้อง ผลงานของเฮาค่ะ เปิดเฟืองหาปลาพี่น้องนี่ ปลาค่อก็มีแต่ตัวงามอยู่พี่น้อง พอดีป่นพอดีแกงนั่นแหละ ตากแดดเดียวนี่แฮงพอดีเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เมือก่อนจ้ะ